ทุกคนนี่มีความสุขคาเฟ่ทุกคนเราเห็นชื่อแล้วประทับใจเพราะว่าอ๋อร้านเนี้ยดังมากปังมากที่กรุงเทพมีหลายสาขามาก แล้วก็นี่เป็นหนึ่งเดียวที่มา บุกมาถึงนี้เลย บุกแบบมีความสุขกันนะกับชาวพิษณุโลกเมืองสองแคว นะครับ ทุกคนนี่ฮะบรรยากาศด้านข้างก็นั่งได้ ด้านในก็สวยงามแอร์เย็นฉ่ำๆตรงนี้จะเป็นแยกเออสะพานสประตูชัยค่ะทุกคนนะฮะถนนพระร่วงอยู่ฝั่งนู้นเป็นอาชีวะพิษณุโลกแต่ถ้าฝั่งนี้จะเป็นถนนพระลือย่านนี้ก็เลยเรียกว่าชุมชนพระลือซอยหนึ่งทุกคนตรงไปนี้เขาบอกเป็นแยกแยกวุ่นวายพักบ้านคลองอะไรของเขาอะนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในกันทุกคนเขายังเปิดจนถึงเอ่อเอ่อทุ่มหนึ่งนะทุกคนจ๋านี่ฮะ นี่จ้าเห็นแล้วมีความสุขมากเลยอ่ะเราดูแต่ไกลโดดเด่นมากตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าชุมชนอะไรนะลูกพระลือเหรอ ดูที่บรรยากาศทุกคนนี่คือมีความสุขซึ่งที่ถ้าเกิดใครมาจากกรุงเทพก็จะแบบตื่นเต้นมากเลยว่าเฮ้ยมาที่นี่แล้วชาวพิษณุโลกเมืองสองแควเราได้มีความสุขแล้วเพราะว่ามันอ๋อหายากนะที่ร้านแบบปังๆจะมาเปิดบุกมาถึงที่นี่ดูสิทุกคนดูหน้าตาทำเลทองมากๆตรงนี้จะเป็นชุมชนพระลือ เห็นไหมสะพานประตูชัยหาไม่ยากเลยค่ะทุกคนคูเมืองปั่นมา นี่ฮะ เรามาในช่วงที่ เอ่อคนยังไม่เข้าถ้ามาช่วงที่คนเข้านี่เราจะไม่กล้าพูดดังขนาดนี้นะฮะทุกคนนี่ ต้องมาช่วงโอกาสแบบนี้เลยฮะ จะได้ เอ่อ ถ่าย เก็บภาพสวยๆมาฝากให้ชาวโลกได้เห็นกันว่ามีความสุขนี่ อยู่ที่พิษณุโลกแล้วเมืองสองแคว เมืองพระพุทธชินราชเลิศล้ำนะฮะล้ำเลิศแหล่งกำเนิดพระนเรศวรนะฮะ ทุกคนจำคำขวัญประจำจังหวัดพิษณุโลกได้หรือยังตกลงเป็นคนพิษณุโลกกันไหมจ๊ะ <laughs> เป็นใช่ไหมไหนลองบอกคำขวัญประจำจังหวัดมาให้พี่ชื่นใจหน่อยสิว่าจำได้จริงหรือเปล่า <laughs> จำได้ไหมต้องเปิดก่อนเหรอ <laughs> นี่ฮะนะครับ แต่ที่แน่ๆมีกล้วยตาก นะฮะเอ่อหวานฉ่ำแท้กล้วยตากของบางกระทุ่มนะฮะซึ่งเขาบอกว่าอ๋อเป็นกล้วยตากพันธุ์มะลิอ่องไม่มีเมล็ดหวานธรรมชาติทุกคนเนี่ยฮะที่นั่ง ที่นั่งจะเป็นแบบนี้ กว้างขวางนะฮะมีความเป็นส่วนตัวกันเองไม่เข้ามาแล้วไม่เกรงนะฮะน้องๆเขาก็มีความเป็นมิตรนะฮะพร้อมที่จะเสิร์ฟความสุขอ่ะทุกคน ดูสิเอกลักษณ์ของที่นี่เนี่ยขวดของเขาจะแบบอย่างนี้เลยฮะ นะฮะ อย่างนี้แบบ เราเราเลยตื่นเต้นไงเพราะที่กรุงเทพเนี่ยเขาดังมากแล้วก็ขายดิบขายดีกันนะฮะทุกคน นี่ฮะ นี่อันนี้เป็นชานม เป็นนมสดโคฟุกุก็มีชาเขียวมัทฉะ เป็นแนวชาผลไม้ก็มีนะชาลูกพีช นะฮะเป็นชากุหลาบลาเต้อัญชันลาเต้ นี่ฮะทุกคนสวยงามมาก นี่ฮะดื่มดื่มแล้วมีความสุขมีความสวยงามขวดอันนี้เป็น refill ด้วยหรือเปล่าจ๊ะรู้สึกจ้าเป็น refill ได้ก็คือใครมีขวดแล้วก็มา refill ที่นี่ได้เลยแล้วก็ราคาจะต่างกันเล็กน้อยใช่ไหมฮะถ้าเอา refill มามา
ต่างกันราคาเดียวกันหมด
ราคาเดียวกันหมดเลยนะฮะทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะโอเค นี่จะเป็นแนวอันนี้คอกาแฟเป็นซีรีส์เลยฮะทุกคน เป็นลาเต้เอสเปรสโซ่มอคค่าคาปูชิโน่ หรือจะเป็นชาดำ black coffee แล้วก็เป็นอเมริกาโน่ก็มีนะอันนี้จะเป็นแบบแนว black coffee น้ำส้มทุกคนสตรอเบอรี่ทุกคนสวยงามมากแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยนะฮะ signature ที่ร้านนี่ฮะทุกคน
มีความสุขค่ะ ชานมมีความสุขค่ะ
ความสุข signature ชานมมีความสุขนี่ฮะเป็นซีรีส์สามซีรีส์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โคฟุกุ ชานมมีความสุขแล้วก็ชาเขียวมัทฉะ ชิอาวาเซะฮะนี่ แล้วก็ระดับความหวานเราก็เลือกได้ด้วยนะฮะ อร่อยแบบสุขภาพแล้วก็ความพอใจ นะฮะมีความสุขกับการ รับประทานดื่มแล้วก็มีเมนูเป็นสลัดด้วยนะฮะนี่ สลัดไข่ต้มไก่กรอบทุกคนแล้วก็ครัวซงครัวซองเบเกอรี่ นะครับ มีโปรโมชั่นตลอดนะฮะ นี่ฮะ เมนูบราวนี่นะฮะ มี pink cake ส้ม อ๋อนึกออกแล้วที่เอากระบอกใหม่มาเติมนี่หมายถึงว่าลดให้ห้าบาทไงฮะใช่ไหม
กระบอกเดิมค่ะ
กระบอกเดิมใช่ไหมครับโอเคนี่ไงฮะถือว่ากระบอกใหม่เราก็รักษาเก็บเอาไว้ได้เพราะมันสวยอ่ะใครจะทิ้งลงคอ อืม นี่ฮะทุกคน อืม นี่ฮะมีที่นั่ง เย็นเย็นเปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
แปดโมงครึ่งค่ะถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม นี่ฮะ นี่ฮะถ้าเกิดเราเปิดมาทุกคน เมืองพระพุทธชินราช งามเลิศนะครับล้ำเลิศ นี่ฮะ ไปทุกทั่วมุมเมืองอ่ะพิษณุโลกมีของขายดีๆเยอะร้านเนี่ยมีความสุขมีที่นี่ที่เดียวค่ะในพิษณุโลกนะฮะแล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นชุมชนค้าขายก็กำลังจะเนี่ยฮะก่อร่างสร้างกันเพิ่มเติมตรงนี้อีกหน่อยก็จะคึกคักยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆฮะทุกคนด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ตื่นเต้นมากเลยพอเราเห็นปั๊บว้ายมีความสุขเราจะต้องเข้ามาถ่ายฝากให้ชาวโลกรู้ว่าเออมีความสุขคาเฟ่อยู่ตรงตรงนี้เลยประตูชัยสะพานประตูชัยทุกคนนะฮะบรรยากาศเลิศมากเรามาในวันที่ค่ำคืนหกโมงครึ่งค่ะทุกคนก็อาจจะมืดมืดฝนนิดนึงเพราะว่านี่คือมีความสุข in the rain ในช่วงนี้อ่ะด้านนี้ก็จะมีป้ายด้านเข้าทางนี้ได้ด้วยค่ะทุกคน จริงๆเราหมายตาว่าจะนั่งตรงนี้แล้วก็ดื่มไปพูดไปนึกออกก็ยังตกลงคำขวัญประจำจังหวัดของที่นี่ว่ายังไง เอาภาษาอังกฤษก็ได้ถ้านึกภาษาไทยไม่ออกทุกคนดูบรรยากาศดีมากเลยภาษาอังกฤษเขาบอกว่า The Marvelous Buddha ชินราชก็คือพระพุทธชินราชล้ำเลิศแล้วก็ The Birthplace of the King นเรศวร the Great ก็คือแหล่งกำเนิดนเรศวรนะฮะพระนเรศวรนะครับแล้วไงต่อฮะ อ่าจำไม่ได้อีก จำได้ไหมตกลง สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพเห็นไหมฟังแล้วมีความสุขไหมล่ะคำขวัญของเขาเนี่ยก็คือแม่น้ำน่านจะมีเรือนแพเยอะ เขาใช้คำว่า house boats นะครับก็คือเป็นเรือที่เป็นบ้านอยู่บนฝั่ง on the two banks of the น่าน bank ในที่นี้หมายถึงไม่ได้ธนาคารนะฮะแต่เป็น สองฝั่งแม่น้ำก็เรียกว่า two banks นะฮะแล้วก็ วรรคต่อไปหวานฉ่ำแท้กล้วย ตากนะฮะก็คือ delicious dry banana ทุกคนแล้วก็ ถ้ำน้ำตกเขาใช้คำว่าถ้ำและน้ำตกหลากตะการตาก็คือเขาใช้คำว่า enchanting enchanting caves and waterfalls และที่สำคัญคือคำขวัญต่อท้ายไปอีกอันหนึ่งก็คือมีความสุขคาเฟ่ที่เมืองสองแควนี่ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราต่อ อี พี ที่สองกันดีไหมเพราะว่า เรามาแล้วเราชอบเดี๋ยวต้องต่อสัก อี พี หนึ่งฮะทุกคนนี่ฮะด้านนอกนะ โอ้ยเลิศมากนะฮะ แค่เข้ามาก็มีความสุขแล้วจ้ะทุกคน